สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่หลักสูตร Basic Geospatial with QGIS นะครับ สำหรับวิดีโอในตอนนี้จะเป็นเรื่องของเนื้อหาบทที่ หนึ่ง ตอนที่ สอง ว่าด้วยข้อมูลบนโลกและแผนที่นะครับ เมื่อตอนที่แล้วเราพูดถึงความสำคัญของข้อมูล Geospatial หรือข้อมูลเชิงพื้นที่ไปแล้วนะครับ ว่าแต่ข้อมูลเชิงพื้นที่เหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรกัน คำตอบก็คือการสำรวจของมนุษย์อย่างเรานี่แหละครับ การสำรวจและทำแผนที่เริ่มต้นจากความจำเป็นพื้นฐานของมนุษย์ในการเดินทางและสำรวจดินแดนใหม่ครับ นักสำรวจในยุคแรกก็ใช้เครื่องมือง่ายๆอย่างเข็มทิศและการสังเกตดาวเพื่อสร้างแผนที่และบันทึกเส้นทางการเดินทาง เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้า วิธีการสำรวจก็พัฒนาไปด้วยครับ การถ่ายภาพทางอากาศกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ มันช่วยให้เราได้มุมมองจากเบื้องบนที่แม่นยำขึ้น มาถึงยุคปัจจุบัน เทคโนโลยีการสำรวจระยะไกลอย่าง Remote Sensing หรือการสำรวจผ่านดาวเทียม ทำให้เราสามารถตรวจสอบและติดตามการเปลี่ยนแปลงของโลกได้แบบเรียลไทม์ ครอบคลุมพื้นที่ขนาดมหาศาล คำถามถัดมาคือ เมื่อเราสำรวจข้อมูลของโลกที่เป็นสามมิติแล้ว เราจะนำข้อมูลต่างๆ มานำเสนอในรูปแบบสองมิติผ่านกระดาษหรือหน้าจอได้อย่างไร คำตอบก็คือนำเสนอผ่านแผนที่และระบบพิกัดครับ ระบบพิกัดทำหน้าที่เป็นตัวกลางสำคัญในการแปลงตำแหน่งบนโลกจริงสามมิติให้กลายเป็นจุดบนแผนที่สองมิติ ระบบพิกัดบนโลกมีอยู่มากมายนะครับ แต่ละระบบก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ในประเทศไทยเรานิยมใช้งานสองระบบพิกัดก็คือ หนึ่ง ระบบ ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ หรือระบบแบบ Latitude Longitude นะครับ ส่วนระบบที่สอง ผมขอเรียกง่ายๆว่าระบบ ยู ที เอ็ม หรือระบบเมตริกนะครับ โดยระบบเมตริกหรือ ยู ที เอ็ม อันนี้มักใช้ในงานสำรวจและงานวิศวกรรมนะครับ ในตอนนี้เราเข้าใจพื้นฐานเรื่องการสำรวจและการแสดงผลข้อมูลแล้วนะครับ บทต่อไปเราจะไปรู้จักกับข้อมูลประเภทต่างๆ ที่เป็นข้อมูลพื้นฐานในการสำรวจและทำแผนที่ในยุคดิจิทัลนะครับ